หนุ่มเสก คนใต้นิ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่องคนใต้นี่ครับ ผมหนุ่มเสกคนใต้นิ จะมาเรื่องเรื่องสมุนไพร กับเพื่อนๆกันลาว วันนี้ก็เอาสมุนไพร ต้นเต่าร้างแดงครับ จะมาเรื่องเรื่องสรรพคุณ เรื่องประโยชน์ ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ ก่อนจะไปเรื่องเรื่อง สรรพคุณเรื่องประโยชน์ ก็จะกล่าวความก่อน ว่าในอดีตนะครับ คนไทยถือว่าต้นเต่าร้างแดงนะครับ เป็นตัวอัปมงคลนะครับ เพราะว่าเสียงของพยางค์ร่าง คนไทยแต่ก่อนนะครับ ก็คิดไปถึงคำว่ายาล้าง นั่นแหละครับ แต่ว่าว่างนี้นะครับ ก็คนนิยมเอามาปลูก เป็นไม้ประดับกันมากขึ้นครับ ด้วยว่ามีใบสวย เป็นหางปลาตัดครับ เวลาออกลูกก็จะจับ จำเป็นพวง ก็นอกจากเป็นไม้ประดับ ที่สวยงามแล้วนะครับ ต้นเต่าร้างแดงครับ ก็ยังมีสรรพคุณ เป็นยา ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ วันนี้หนุ่มเสกคนใต้นิ จะมาแลง เรื่องสมุนไพร เต่าร้างแดง ให้เพื่อนได้รู้จักกัน สรรพคุณทางยาของเต่าร้างแดงครับ รากเต่าร้างแดง เป็นยาบำรุงกำลังครับ ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง หัวเต่าร้างแดงครับ เป็นยาแก้ไขจับสันบำรุงตับบำรุงปอด ช่วยทำให้รู้สึกอบอุ่น มากขึ้นนะครับ เป็นยาแก้ไขหนาวครับ ช่วยเพิ่มความอบอุ่น ช่วยให้ใจ จากอาการดังกล่าว ที่เลี้ยงไปแล้วเดียว ในไวขึ้นนะครับ หัวและรากเต่าร้างแดงครับ มีรสหวานเย็นขม มีสรรพคุณนะครับ เป็นยาแก้ตับรุตับสุดครับ ช่วยดับพิษ ที่ตับปอดและหัวใจพิการได้ดี ส่วนลูกแก่ๆนะครับ ลูกแก่ๆของ เต่าร้างแดง ก็ใช้ตำปอกแผลได้ ช่วยในการสมานแผล ทำให้แผลแห้ง และก็ตกสะเก็ดได้เร็วขึ้น แล้วก็ยังช่วยในการป้องกันบาดทะยัก ลาวนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นฮิตก็เอาลูก มาฟันฟ้าแล้วมาทาแผลแก้หิดได้ลาว กลากเกลื้อน ก็ยังช่วยแก้ได้เลยครับ ส่วนอีกวิธีนะครับ เดี๋ยวเอาลูก มาผสมกับน้ำมะพร้าว ได้มาคว้านๆครับ ทาแก้หิดครับ ดังนั้นแหละครับ มีสรรพคุณ มีประโยชน์ ก็ไม่พ้นนะครับว่า มันมีโทษ ที่ต้องระวังกันไว้ สำหรับเต่าร้างแดงนะครับ ก็คือยางของต้นเต่าร้างแดงนะครับ แต่โดนเล่นะครับจะเกิดอาการคัน เป็นผื่นแดง แต่ว่าอย่าโดนตานะครับ สำคัญเลยครับ อาจจะทำให้ตาบอดได้ นี่แหละครับ เต่าร้างแดง ที่ผมเอาเรื่องสรรพคุณ มาให้กับเพื่อนๆ ที่หลายๆคนเอาไปปลูก เป็นประดับตามอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ก็วันนี้ผมเอาเรื่องราวของ สรรพคุณของเต่าร้างแดง มาแลกกับเพื่อนๆ หากว่าเป็นประโยชน์ แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ฝาก ติดตาม ช่องหนุ่มเสกคนใต้นี้ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าผมมีอะไรมาฝากเพื่อนๆลาว ก็ก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ